แม่ใหญ่สวัสดีจ้า
อุดีละ
เอาอันเจ้ามาหลกบักถั่วดิน อันนี้ปลูกไว้โดนบันไดเนี่ย
เราบอก ปลูกเดือนสาม
ปลูกเดือน 3เดือน 4 เดือน 5 เดือน
เดือน 3เดือน 4 เดือน 5 เดือน6นี่ก็ได้เก็บนะ
6 อ๋อ มันก็แก่พอดี
แก่พอดี
อันนี้จะหลกไว้แล้ว
ปลูกไว้แล้ว
หลกไว้แล้วได้ถามแม่ใหญ่เนี่ยคือหลกแล้วเนี่ยทั้งขายทั้งกิน
ทั้งขายทั้งกิน
เหลือก็เอาไปขาย
เอาไปขาย
นั่นก็หลกกิน บัดนี้นี่เดี๋ยวสิไปลองหลกเบิ่งเนาะค่ะว่าที่แม่ใหญ่ปลูกไว้เนี่ย
ลก ลกลก
มันโตงดีส่ำใดเนาะมันก็โตงอยู่เด้
ตรง ตรงแก่ดีออกนอกกว่าลก
แม่นบ่ อ๋อ
เด็ดทางไว้น่ะลกด้วย มองอัน
อันนี้เป็นต้นถั่วดินที่ แม่ใหญ่หลกมาแล้วค่ะ นี่หน่วยโตงโอ้หน่วยโตงดีเด้แม่ใหญ่เนาะ
ตรงดี ตรงแก่ดี
ว่า
แก่ดีดีเอาใส่ถุงเอาไปต้มละ
โตงดีค่ะเนี่ยคือ เราปลูกไว้ เหลือก็ขายแล้วก็ เอาไว้กิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นที่มันพอหลกกันค่ะ แม่ใหญ่เอาหลกเลยหรือว่า
ลกลกอันหวดหวดอันลกขึ้นรถ
นี่เป็นต้นถั่วดินที่
แล้วมันลกยากยากมันหกบ่ได้นั่น
แม่ใหญ่นี่ เพราะว่าเราปลูกไว้กินนะจ๊ะกะ นี่ค่ะ
บ่หน่วยบ่นั่นปานใดดอกว่างเนี่ยมันนั่น มันเกณฑ์หลาย
ตรง นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน่วยดิบของต้นถั่วดินเนาะ ตรงดีอยู่แม่ใหญ่ตรงดีดีพ่อ
ตรงดีตรงได้ดีแล้วล่ะแม่นปี้นี่ฮดเอาลกมาฮดก้อนก็ได้ ตรงดี
ถั่วดินจ้ะหรือว่าถั่วลิสงเนาะบ้านเฮาเอิ้นถั่วดิน
แล้วนี่
นี่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้ก็ บ่ได้บำรุงรักษาอิหยังหลายก็ปลูกไปตามธรรมชาติ
ปลูกทิ่มไว้เพราะภาษา มัน
จริงๆหน่วยดิบนี่กินได้เด้อค่ะ
นั่นดีมันก็ บ่มีหญ้ามีหยังแล้วดีแล้ว ยาก หลายอย่าง แล้วก็
แล้วก็ เดี๋ยวมันสิท้องอืดคือถั่วดินเนี่ยเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปต้ม ต้มนี่ใส่เกลือจักหน่อยนึงค่ะรับรองเลยเป็นของขบเคี้ยวได้เป็นอย่างดี
หญ้าหลายว่ะ หญ้าขางออกก็จะ
นี่เป็นต้นเนี่ยอันนี้นี่ค่ะต้นถั่วดิน
ก็ได้ เออลูกต้น
นี่เป็นลักษณะแบบนี้
ล่าวต้นมัน มอง สมอง
เนี่ยค่ะ
มอมอมัน
มันก็จะเป็นกองสิเนาะ
มอนั่น เหยียบมันดูหลายระวังเนี่ย
นี่ค่ะ บักถั่วดิน มันก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่มันหักบ่ค่อย ดกปานใดเนาะแม่ใหญ่แต่ว่ามันก็โตงดีเนาะ
ว่ามันต้นดกต้นบ่ดกน่ะล่ะ มันอัน เย็นเจ้าเหยียบดูหลายว่างเนี่ยว่างนั่นก็ใช้อยู่ดกนั่นอยู่
นี่เด้อค่ะเด้อแต่ว่า ปลูกถิ่มไว้เนาะกับที่พื้นที่ว่างของเราก็ ขายก็ได้กินก็ได้คือจังว่า พอหลกแล้วแล้วเสร็จแม่ใหญ่ก็สิเอามา กองไว้แล้วก็เด็ดเอาแต่หน่วยมันแม่นบ่
เป็นหน่วย
มีการคัดไส้พร้อมเด้อค่ะเด้อนี่ ไส้น้อย นี่อันนี้จะเป็นไส้ใหญ่ นี่ค่ะ ถั่วดินจะเอา ถ้าเราสิเอาไปคั่วนี่เราต้องเอาไปตากแห้งเนาะ
ตากแห้ง
เอาไปตากแห้งซะก่อน ให้มันแห้งเลยล่ะค่ะแล้วเราก็ค่อยเอาไปคั่ว
แห้ง
ก็เป็นถั่วดินคั่วแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปต้มเราล้างขี้ดินขี้หยังออกแล้วก็ต้มได้เลย
ต้มได้เลย
เป็นของขบเคี้ยวได้เป็นอย่างดี แม่ใหญ่ยุ่นค่ะสวนแม่ใหญ่ยุ่น เราปลูกไว้ นี่ล่ะค่ะคนบ้านเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันง่ายๆทั้งพุ่นก็สิเป็น สวนบักพริก
บักพริก
ปลูกไว้ทั้งขายทั้งกิน
ทั้งแกะขายทั้งกิน
ทั้งนี้ก็สิเป็นบักเขือ
อันกับพออีตู้เนาะ
ผักอีตูอันนั้นบักทั่วข้าง
สองร่อง อีตู้
อันนี้บักเขือ แต่ว่ามันแก่แล้วเนาะแม่ใหญ่เนาะ
มันเจอันซุ้มเหลืองๆน่ะน้อยเอาน้อยอ่อนมันกระหลายอยู่แล้วล่ะ
บักเขือเปราะค่ะ
มันเชื่อว่าจะเอาไปกินกับตำส้ม
หน่วยงามๆเลยนี่ กินกับส้มตำ
หัวเขามาน้ำเสีย
จ้าพากันพาคุณน่ะสิกินข้าวเที่ยงอยู่นะยายเจน
โอ้
นี่ค่ะสวนแม่ใหญ่ยุ่นแล้วปลูกไว้เนาะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็ปลูกไว้กินเองค่ะ อันนี้หน่วยแก่มันเฮาก็ เอาไปเพาะพันธุ์ก็ได้เนาะ
เนี่ยก็เหลืองมันได้เหลือง
หน่วยแกงสิเฮาก็เก็บไว้ปลูกปีหน้าเก็บในมันไว้
เก็บในตากไว้กูก็ไปตากไว้หลายแล้ว
เก็บในตากแห้งไว้ทั้งนี้ก็สิเป็นใบไผ่ตู้ ใบไผ่ตู้นี่ เก็บขายบ่ได้แม่ใหญ่
เก็บขาย
ใบไผ่ตู้ค่ะนี่ของแม่ใหญ่กะ
ขายบ้างกับต้นละ น้อย
เก็บไว้ขายไอ้ปลูกไว้ขาย ยามนั้นก็สิเก็บเป็นมัดเป็นมัดไปส่ง นี่ค่ะปลูกไว้ ทางพุ่นก็ บักถั่ว นี่แหละค่ะ
เพราะมันว่างมันขึ้นไม่ว่าหัน
บักเขือสวนแม่ใหญ่ยุ่นนี่นะคะก็คือไอ้หน่วยที่มันเหลืองเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือแม่ใหญ่เราเก็บบ่ทันก็ปล่อยให้มันแก่เพื่อที่จะเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ของ
ใส่อัน
ปีถัดไปงวดต่อไป ก็บ่ได้ถิ่มแล้วค่ะหน่วยแก่นี่สามารถที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ต่อได้
แสดง
เอาไปตากแดดแล้วก็เพาะพันธุ์ต่อ
ใส่
จังว่ามีแต่บักเขือเปราะนะคะ มีแต่หน่วยอ่อนๆเลยของแม่ใหญ่ นี่ค่ะ ทั้งมีทั้งพันธุ์เปราะที่มันเป็นหน่วยขาวหน่วยเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปตำส้มตำแซ่บๆกินที่นาพี่เจนกัน